สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น L3608DT นะครับ คันนี้เป็นรถไร่นะครับ พื้นฐานเป็นรถเดิมๆ มีเก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ สีตัวเดิมท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด คานล่างสีเดิมนะครับ คานหน้าสีเดิมมีเปลี่ยนซีล้อหน้านะฮะคันส่งหน้าเปลี่ยนแล้ว ยางหน้ายางหลังเป็นยางเดิมติดรถมานะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่โดยหลักๆทั่วๆไปก็คือสภาพเดิมๆนะครับ ด้านท้ายสีเดิม รถสวยนะครับ อันนี้เป็นตัดหญ้าเมตร20ใหม่นะครับของ LCS ก็จะพอดีขอบยางหลังนะครับ วงตัดเมตร20ตัวกล่องก็น่าจะอยู่ประมาณเมตร35ชุด control ไฮดรอลิก ไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีดัดแปลง สีตัวพวกนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับ ก้านเหล็กต่างๆก็สีเดิม mark โรงงานยังอยู่นะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะแป๊บไฮดรอลิกก็ ตรงสวยนะครับ คันนี้ราคา 299,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็เครื่องตัดหญ้าใหม่ LCS Make 20 เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังก็ทำงานปกตินะครับ ยกขึ้นยกลงปกติ น้ำหนักคลัตช์เบรกปกติไม่หนักนะครับ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ปกตินะครับไม่หนัก เสียงเฟืองท้ายปกตินะครับ คันนี้รถไล่มีเก็บภายนอกนิดหน่อย หลักๆก็อยู่ในสภาพเดิมๆ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ใช้ในสวน ตัดหญ้าลักเทเลอร์ รถ 3 สูบ 36 แรง 2 เพลา สบายๆเลยครับ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ